คนที่ผิวหน้าแพ้ง่ายอยู่แล้ว แล้วก็มีการเป็นภูมิแพ้เนาะ เวลาเราไม่สบายหรือว่าภูมิตกอะค่ะ เราจะมีเซ็บเดิร์มขึ้นที่หน้า เซ็บเดิร์มมันลามไปที่แก้ม แล้วก็ลามไปที่ตา ผิวหนังมันอักเสบติดเชื้อค่ะ เพราะว่าสกินแคร์ที่เราทาเข้าไปมันไปกระตุ้นการอักเสบ เป็นผื่นแบบแสบ แดง คัน ตาบวมจนลืมไม่ขึ้นแล้ว แล้วก็แบบเป็นหนองอะค่ะ เนี่ยค่ะ บริเวณคอ ลามไปทั่วคอเลย ทรมานค่ะ พอเอามือจับผิวหน้าค่ะ จะรู้สึกเลยว่าหน้ามันร้อน ตรงนี้ก็คือแบบเป็นแผลเลือดออกเลย เพราะว่า NutricC อะค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นการซ่อมบำรุงเซลล์ เราก็เลยคิดว่าตอนนี้ในเมื่อเราไม่สามารถทาบำรุงข้างนอกได้อะค่ะ เราก็คิดว่า NutricC น่าจะช่วยได้
ตอนนี้นะคะก็ทาน NutricC มาครบ 10 วันแล้วค่ะ เห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ประมาณ 3-4 วันแรก พวกสะเก็ดที่คันๆตามผิวหนังอะค่ะแบบหยุดคัน ปรากฏว่ามันหายค่ะสะเก็ดมันหายไปเหมือนผิวมันเรียบเนียนขึ้น เพื่อนที่ทำงานก็เริ่มทักผิวใสขึ้นแบบมีออร่าขึ้นหน้าขาวขึ้น รู้สึกว่าริ้วรอยตรงใต้ตามันตื้นขึ้น รอยสิวจางลง หน้ามันเงามากขึ้นโดยที่แบบไม่ใช่หน้ามันทิชชู่มาซับมันไม่มีน้ำมันแต่หน้ามันยังดูเงาอยู่ รอยสิวตรงหน้าผากรอยผื่นสะเก็ดตรงหน้าผากมันจางลงค่ะ เหมือนบางคนอ่ะเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องใช้อะไรในการแบบฟื้นฟูผิวเขาก็ไปหาสกินแคร์บางคนก็ไปทำหัตถการเนาะก็ไม่ได้แบบดีขึ้นมากมาย บางคนต้องทำแบบ 10-20 ครั้งกว่าจะดีขึ้นอย่างเงี้ยแต่ว่า NutricC เนี่ยใช้ระยะเวลาแค่ 10 วัน แล้วก็ฟื้นฟูจากภายในอ่ะมันดูยั่งยืนกว่าไปทำหัตถการ 2-3 หมื่นอย่างเงี้ยแต่ NutricC แบบแค่แบบ780 บาทต่อกล่องต้องขอบคุณโครงการมากๆค่ะที่แบบช่วยทำให้ผิวหน้าดีขึ้น
เราพร้อมช่วยเหลือทุกคน สนใจเข้าร่วมติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ